เขาหันไป เจอชายตัวเล็กๆ ผิวกร้าน มึงคือแฉลบ ลูกน้องไอ้คำรน มึงกลับมาทำไม กลับมาชำระหนี้หนี้ชีวิตพ่อแม่กู <laughs> พวกมึงมันแพ้มาตั้งแต่เกิด เปลวเดินเข้าหา มองตาแน่นนิ่ง แต่ตอนนี้กูไม่ได้อยู่เฉยๆแล้ว เสียงหมัดฟาดหน้าดังปัก แฉลบล้มลงกลางลานวัด ฝากบอกคำรนด้วยว่า กูเริ่มแล้ว เปลวเดินออกจากวัด ในมือล้วงมีดพับสนิมเขรอะแน่นอยู่ในกระเป๋าเสื้อ เงียบ แต่นรกกำลังเปิดฉากอีกครั้ง ในหมู่บ้านนี้
กลางตลาดเช้า ผู้คนพลุกพล่าน แม่ค้ากำลังปูผ้ารองตะกร้าผัก เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างพุ่งเข้ามาจอดกลางลาน ชายตัวใหญ่ สวมเสื้อกล้ามเปื้อนน้ำมัน กระโดดลงมา ใครมันกล้ามาล้มแฉลบของกู ชาวบ้านเงียบกริบไม่กล้าหายใจแรง ไอ้ด่าง มือเปื้อนเลือดมาแล้วนับศพไม่ถ้วน มันมองไปรอบวง ก่อนจะชี้ไปที่ชายในเสื้อหม้อห้อม มึง ชื่อเปลวใช่ไหม ใช่ แล้วไง กูจะล้างหน้าให้ไอ้แฉลบ เดี๋ยวนี้ ไอ้ด่างคว้ามีดพกแต่เอว ฟันเข้ามาแบบไม่ให้ตั้งตัว แต่เปลวเบี่ยงหลบ แถมใช้จานเหล็กปาเข้ากลางหน้า เสียงดังแคร่ง เลือดกำเดาทะลัก ไอ้ด่างคำรามและพุ่งใส่อีกครั้ง เปลวตัดสินใจสวนด้วยเข่าลอย มันล้มทั้งยืน เขาก้าวไปเหยียบมือ แล้วหยิบมีดขึ้น กดที่คอแบบไม่ลึก กลับไปบอกคำรน อย่าส่งหมามากัดกูทีละตัว ไอ้ด่างตัวสั่น พยักหน้าอย่างเร็ว ชาวบ้านยังจ้องไม่กระพริบตา เสียงหนึ่งดังจากข้างลาน เปลว พอได้แล้ว เดี๋ยวพวกมันเอาคืน เปลวหันไป เห็นตาเฒ่าเสื้อขาวยืนพิงไม้เท้าตาเชื้อ มันกำลังทำให้หมู่บ้านนี้เปลี่ยนไปอีกครั้ง เปลวเช็ดเลือดจากนิ้ว มันเปลี่ยนไปตั้งแต่วันที่บ้านกูถูกเผาแล้วล่ะตา เขาเดินจากไปท่ามกลางสายตาทั้งหมู่บ้าน ไม่มีใครรู้ว่านี่แค่เริ่มต้นของการจ่ายหนี้ครั้งใหญ่เท่านั้น
เปลวเดินลัดคันนา มุ่งหน้าสู่บ้านเก่าของหมื่นตา ชายชราอดีตพรานป่า เคยเป็นเพื่อนสนิทของพ่อ บ้านไม้ยกสูงหลังนั้นยังอยู่ดี